สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อค่ายากอันซอยงานดำเพิ่นพี่น้องพาพี่น้องมาชมสวนยามมื้อแลงบรรยากาศ สวยงามมากไปเบิ่งกันเลยจ้ามีหยังแหน่ ป๊าดยอดผักขี้เหล็กพี่น้อง ตาสะอ่อนแท้ผู้ใดอยากก็มาเก็บไปแกงเด้อจ้าพู้นน่ะ อ่อนๆเลย สวยๆงามๆ เพีย สวยบ่ อ่อนๆเลย มีแต่ยอดอ่อนๆ เก็บไปแกงเด้อผู้ใดอยาก อุ้ยบักแปบ พอซุปแล้วพี่น้อง ว่านถิ่มไว้บ่ได้มาเบิ่ง พู้นนะ สวยงามมากมื้อนี้ล่ะสิมาเก็บไปซุปพี่น้องพอได้ซุปอยู่พู้น หลายเติบอยู่ บรรยากาศ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อพี่น้องอยากงานดำเพิ่นไปซอยเพิ่น3 มื้อ 4 มื้อ เห็นมันบรรยากาศมันอุดมสมบูรณ์ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พามาเบิ่งบักซีดา กำลังแตกดอก แตกหน่วย บักหุ่ง พู้นน่ะดอกมัน กำลังหลายพี่น้อง อันนั้นมันแก้ว มันแก้วก็กำลังงาม มันแก้วเอามาน้อยๆหนึ่งเด้นี่ แต่ว่ามันแตกออกได้บักหลาย อุดมสมบูรณ์อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลาย อันนี้หน่วยใหญ่มันลูกก็เก็บกินแล้วพี่น้อง เหลือแต่หน่วยน้อยๆ อันนี้ยายห่อใหม่ ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดก็หลายหน่วยอยู่ ถุงห่อหนึ่งห่อหมดต้นหนึ่งต้นละห่อพี่น้องจ้า อ่อนซ้อนหลาย ต้นนี้ก็ ถุงห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งคือกัน กำลังงาม พู้นดอกแค ต้นน้อยๆเป็นดอกละ <laughs> มันอยากเป็นดอก ทางพู้นก็มี ตะไคร้บ่อึดกินพี่น้องพู้นน่ะ มีแต่กอใหญ่ๆ ต้นกล้วยกำลังงาม อุดมสมบูรณ์ ดอกดาว ตะออนซอนบ่พี่น้อง สวยงาม บักสีดากำลังออกดอก ส่วนมากก็สิเป็นต้น บักสีดาล่ะพี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูก บ่ได้ซื้อ ผักสวนครัวบ่ได้ซื้อจ้ะตะไคร้ บะตันข่า พริก อันนี้ดอกแคต้นหนึ่ง นี่ เป็นดอกคือกันต้นน้อยๆซื้อมาปลูกว่าได้พอเดือนมันแตกนะ อีรุม อันนี้ บักฮุงดำเนินกำลังเป็นหน่วย บักน้ำก็มีกำลังเป็นหน่วยนี่พี่น้องสาน้อยๆอยู่ น้อยอยู่ อ่อนซ้อนมันเขียวอุดมสมบูรณ์ ผักอีตูก็ใหญ่บ่ทัน อันนี้สะระแหน่ ปลูกพอได้เก็บใส่ลาบ พริกก็มี บักฮุง ดกสู่ต้นพี่น้องจ้า นี่ พี่ แต่ว่าหน่วยถ้าหน่วยเฮิมมันนี่บ่ทนกระแต กระแตกระรอกมันมากินพี่น้องมีแต่ต้นดกๆบ่ได้ซื้อดอก ซื้อแต่ชูรส ซื้อแต่ชูรสกับ น้ำตาลเดี๋ยวสิพา พูนบักพริก พ่อใหญ่เลาฉีดยามันดก นี่ก็บัก สีดาบ่ดกต้น นี่บักน้ำกำลังเป็นหน่วย พู้น สวยๆตะไคร้นี่ สุดยอดมีแต่หัวใหญ่ๆขนาดกอน้อยๆ หัวบักใหญ่หนึ่งพู้น สีดาต้นนี้ก็หมดห่อหนึ่งคือกัน ถุงหมดห่อหนึ่งต้นนี้ก็ได้พู้น เป็นขาวๆอยู่ อุดมสมบูรณ์มากเลย แทบสิบ่ได้ซื้อแล้วพี่น้อง มีทุกอย่าง หน่อไม้ก็พวมปง รดน้ำมัน บรรยากาศดี พู้น กระรอกอยู่เทิงกอไผ่พู้นพี่น้อง น้อมแนมน้อมแนมอยู่พู้นเทิงกอไผ่ มันแอบสิมากินบักหุ่ง กำลังมืด มันกำลังค่ำพี่น้อง บรรยากาศมันก็สิมืดๆ อันนี้กำลังเหิม นี่ จักหน่อยกระรอกก็สิมากินอีก นี่มันจอบอยู่กอไผ่นี่ จอบอยู่กอไผ่ หน่อไม้กะป่ง ยายก็บ่ได้มาเบิ่ง แก่เบิดละแหนงมัน กำลังขึ้นใหม่ก็มี กินโดนก็บ่อยากดอกพี่น้อง พู้นล่ะ กล้วย โอ้ย กล้วยเป็นดอกละ บ่ได้เข้าสวน กล้วย อันนี้กล้วย กล้วยหอม เป็นดอกแล้ว ใบตองหลายพี่น้อง จักหน่อยห่อขนมบุญเดือนสี่ อุ้ย ถั่วแห่ เป็นหน่วย เป็นหน่วยก็บ่ได้กิน มันฝาดแฮง บ่อยาก ออนซอนหลายกับบักหุ่งนี่ล่ะ มะละกอ ซอนหลาย ต้นนี้ใส่สีแดง ใส่สีแดง บรรยากาศ ออนซอนพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้มาชมยามมื้อแลง มันก็สิบ่ค่อยนี่ปานใด เพราะว่า 6 โมงแล้วพี่น้อง บรรยากาศมันก็ค่ำ บรรยากาศสวยงาม ดอกดาวนี่งามอีหลี จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมสวน ชมบักฝรั่ง ชมสวนครัว ของกินเยอะแยะมากมายเลย จักหน่อยมันเป็นหน่วย แต่มันเป็นหน่วยพอกินแหละ แต่ว่าลูกเก็บไปเบิดแล้วพี่น้อง มันเป็นบ่หลาย รุ่นแรก อันนี้รุ่นสอง รุ่นสองจั่งสิหลาย สิพามาเบิ่งตอนมันหน่วยใหญ่เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาเด้อพี่น้องจ้า ไปละจ้า ขอบคุณค่ะ